ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำสีผมกันนะคะ สภาพเห็นปะที่โคนสีดำมันขึ้นมาแบบค่อนข้างยาว มันก็เป็นสองเฉดแบบนี้ รอบนี้เราจะลองไปทำสีที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน
ถ้าคนที่รู้จักเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบทำสีผมมาก มันคือความสุขอย่างหนึ่งของเราเลยแหละ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าวันนี้สีที่ทำออกมาจะรอดหรือไม่รอด ก่อนไปทำผมก็มาทำข้าวเช้าง่ายๆทานกันก่อนนะคะ
What?
Dance break เราผักสุกค่ะ <laughs> เสร็จแล้วมื้อเช้าวันนี้ ทานเสร็จแล้วพร้อมออกเดินทาง วันนี้เรานัดช่างไว้ตอน สิบเอ็ดโมง ร้านนี้ชื่อร้านสุรีนะคะ อยู่ที่ชะอำซอยลองบีช เรามาทำผมที่ร้านนี้ได้ก็ สอง ปีเกือบ สาม ปีแล้วค่ะ สิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับร้านนี้ แล้วก็ทำให้เราเป็นลูกค้าประจำของเต้ยมาตลอดก็คือ เต้ยทำสีผมสวยมาก แล้วก็สีผมติดทนนาน แล้วผมก็ไม่ค่อยเสียด้วยค่ะ
ถ้าเราฟอกเราต้องฟอกตรงนี้ แล้วพอเราฟอกตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เราจะไปฟอกซ้ำส่วนที่มันฟอกไปแล้ว แล้วมันจะทำให้ผมตรงเนี้ยขาดออกจากกัน
อืม
ฉะนั้นเราต้องต้องทำแบบไฮไลท์ก็คือเหมือนแค่สะกิดสะกิดบางเส้นขึ้นมา มันก็จะดูเสมอนะ แต่มันจะ save ผมเรามากกว่า
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเริ่มทำ
ชื่อร้านสุรีก็คือแม่ของเต้ยนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าทำกันมาตั้งแต่รุ่นแม่จนถึงรุ่นลูก เต้ยเขาสะสมประสบการณ์และฝีมือมานานจริงๆ ซึ่งเราคิดว่านี่คือส่วนที่สำคัญของการเลือกช่างทำผมนะคะ ต้องเลือกช่างที่เขามีฝีมือจริงๆ ไม่งั้นก็ผมเราก็อาจจะขาดหรือเสียได้เลย สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องเตรียมไปตอนทำผมก็นี่แหละค่ะ ของกิน ไม่เตรียมไปไม่ได้เลยนะ เพราะว่าผู้หญิงทำผมทีนี่นานมาก ยิ่งเป็นเรื่องของการฟอกสีทำไฮไลท์อะไรพวกนี้มันจะแบบ สามสี่ ชั่วโมงขึ้นไปแน่นอน เตรียมน้ำเตรียมข้าวให้พร้อม แล้วก็ใส่กางเกงที่ลุกขึ้นไปฉี่สะดวก ตอนนี้เราก็จะทำส่วนไฮไลท์ตรงโคนผมไปเรื่อยๆก่อนนะคะและตอนนี้เราก็ล้างไฮไลท์ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาลองดูกัน นี่ก็ตรงโคนผมสีดำหายไปแล้ว ต่อไปก็มาเริ่มขั้นตอนลงสี สีส้มสวยซ่าปาทังก้าพันกี้ที่เราเลือกมาเลยค่ะ ช่างเขาก็ผสม olaplex ลงไปตอนทำสีผมด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ ใครทำสีผมก็แนะนำให้ลงทุนไปเลยใส่ olaplex ลงไปด้วยค่ะ เพื่อผมของเรา เป็นไงคะ สีผมที่ออกมาสวยเนอะ เหมือนเล็บที่ส่งให้ช่างดูเลยถูกใจมากๆ และตอนนี้ก็ตัดผมข้างหลังเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็กินไปด้วยต้องคอยพยายามบังคับไม่ให้หัวกระเด้งไปกระเด้งมา
สวยอะชอบ
ต่อไปก็ม้วนผมเซ็ตทรงนะคะ เต้ยบอกว่าอันนี้จะเป็นสไตล์สายฝอแบบไม่ได้ตั้งใจ
สวยเนอะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอาเปล่าเอาเป็นคู่กัน
ได้ไม่เอา
สวยเนาะสีสวยเนาะ
เหมือนนักร้อง
นักร้องอะไรนะ พลมอ
จริงๆอะคนอะไม่ค่อยชอบทำสีอุ่นกันเว้ยเพราะว่าแบบกลัวนู่นนี่นั่น
กลัวหน้าด
ใช่กลัวนู่นนี่นั่นอะกลัวแบบอุ๊ยแบบนู่นนี่นั่นแต่พอทำแล้วจะชอบเหมือนเต้ยอะเห็นว่าเต้ยทำแต่สีส้ม นี่
ำอืมสวย
จะแบบว่า
อีกหนึ่งผลงานของช่างเตยนะคะ สวยมาก โอเค แล้วตอนนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เราสีผมเสร็จแล้ว เรามีวิธีการดูแลสุขภาพเส้นผมยังไงให้มันไม่เสียจนเกินไป และเรามีวิธียังไงทำให้สีผมมันอยู่กับเราไปนานๆ เอาจริงๆเราเป็นคนทำสีผมมาตลอด ถ้าทุกคนที่รู้จักเราเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นสี ธรรมชาติของเราเลยมั้ง เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ หลังๆมาเนี่ยทำตลอดจริงๆ แต่ว่าอ่ะดูเส้นผมของเรา ผมเรามันก็ไม่ใช่แบบ แข็งแห้งทื่อ มันก็ยังสวยอยู่อะเอาจริงๆ แล้วมันก็ยังดูเงาอยู่เห็นปะ มันก็ยังสวยอยู่อะดูมันก็ยังเงาอยู่ ก็นั่นแหละค่ะ อ่ะ ข้อแรกเลยก็คือหลังจากทำสีผมออกมาแล้วเนี่ย ช่างเขาจะบอกไว้เลยว่าอย่าเพิ่งสระผมสองวัน เพราะว่าไม่งั้นสีใหม่ที่เราทำมาเนี่ยมันก็อาจจะหลุดออกไปได้ ข้อที่สองในขั้นตอนของการสระผมก็ให้เราเลือกแชมพูสำหรับผมทำสีโดยเฉพาะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าดูว่าเป็นสูตรสำหรับผมทำสีมันจะได้ดูแลรักษาสีผมของเราให้อยู่กับเราไปนานๆ ส่วนขั้นตอนการนวดผมอย่างตัวเตยเองเนี่ยเตยไม่ได้ใช้ conditioner นะคะ เตยจะใช้เป็นพวกทรีทเมนต์หรือเป็นพวกแมสไปเลย หลังสระผมเสร็จก็ใช้ hair mask หมักไว้ สามถึงห้า นาที แล้วเราก็ล้างออก แล้วผมก็จะออกมา เด้งดึง นุ่ม สวย อ่ะ อันนี้เพิ่มเติมสำหรับคนที่ทำผมสีโทนมน อย่างเช่นพวกผมสีบลอนด์ยอดฮิตสีเทา เทาเข้ม เทาอ่อน ก็อย่าลืมไปซื้อแชมพูสีม่วงมาใช้ด้วย เพราะไอ้ตัวแชมพูสีม่วงเนี่ยมันจะเป็นลดเม็ดสีเหลือง มันทำให้ผมเรากลับมาเป็นสีหม่นอีกครั้ง อย่างตอนนั้นทำสีน้ำเงิน มันก็จะมีแชมพูสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นทำผมสีอะไรก็ลองไปดูแชมพูว่ามันมีแชมพูที่ช่วย keep เส้นผมเรา สีผมเราหรือเปล่า มันมีขายเยอะนะตอนนี้ลองไปดู ข้อที่สาม ข้อสุดท้าย ที่คุณต้องลงทุน เราเพิ่งลงทุนมาไม่นานนี้เองนะ แต่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าแก่การลงทุนนั่นก็คือ olaplex ค่ะ ไอ้ olaplex เนี่ยเรารู้จักครั้งแรกจากตอนที่เราไปทำสีผมนี่แหละ แล้วช่างเขาก็จะถามหลังจากทำสีเสร็จว่าใส่ olaplex ไหมคะ เราก็ใส่ค่ะ ต่อไปแบบไม่รู้ราคาว่าใส่ไปมันเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ใส่ค่ะ แพงมาก แต่แต่ทุกครั้งที่กลับบ้านหลังจากทำสีผมแล้วใส่ olaplex ลงไป จะรู้สึกว่าผมไม่เสีย ผมไม่แห้ง ผมไม่ขาด ผมแบบมีน้ำหนัก olaplex my god มหัศจรรย์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าใครไปทำสีผมอะช่างถามว่าใส่ olaplex ไหม ใส่ไปเลย olaplex เนี่ยตอนแรกเขาจะออกมาเป็นเฉพาะ number one กับ number two ขายให้เฉพาะพวกซาลอนเท่านั้น เพราะเวลาเขาทำสีผมเราเนี่ยเขาก็จะเอาตัว number one นะผสมกับสี แล้วก็ย้อมให้เราใช่ไหม แล้วก็ตอนที่ล้างสีผมเขาก็ไปใช้ตัว number two แต่ว่าตอนนี้ olaplex เขาออกมาเป็นแบบให้คนเอาไปดูแลรักษาผมตัวเองที่บ้านได้ มีตั้งแต่ zero three four five six seven eight ซื้อหมดพอดีบ้าน จน ถ้าใครกระเป๋าตังค์หนาก็จัดได้เลยค่ะ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วิธีการใช้มันจะง่ายๆเลย มันจะใช้เรียงตามตัวเลขเลยอะจริงๆมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนพวกสกินแคร์ของหน้านะคะ ที่มันจะมีหลายๆตัว เราต้องลงตัวโทนเนอร์ก่อน มีเซรั่ม มีน้ำตบ มีตัวโลชั่น มีครีม มีตัวกันแดดอะไรต่างๆ มันก็เหมือนกันกับเส้นผม คือตัว olaplex เนี่ยเขาทำมาเป็นประมาณนั้น มันจะมีตัว pre ก่อนหมัก ตัวหมัก ตัวแชมพู ตัวทรีทเมนต์ ตัวเคลือบ ไอ้ข้อดีของมันเนี่ยดียังไง ก็คือเขาบอกว่า olaplex อ่ะมันไม่ได้เป็นแค่เคราตินที่เคลือบด้านนอกเส้นผม มันไปซ่อมถึงอนุภาคข้างในผมที่แบบหักขาดเชื่อมให้มันกลับมาต่อกัน ตอนนี้พวกซาลอนดังๆอ่ะใช้หมดเลยจริงๆนะ olaplex เนี่ย
ตัวแรกที่เราซื้อมาใช้นะคะก็คือ olaplex เบอร์ศูนย์มันเป็นตัวเริ่มต้นก่อนที่เราจะลงเบอร์สามใช้ตั้งแต่ตอนที่ผมแห้งๆเลย วิธีการใช้ก็คือใส่ตั้งแต่โคนจนถึงปลายผม แต่เอาแค่พอให้ผมชื้นๆไม่ต้องใส่จนชุ่มนะคะ หมักทิ้งไว้ สิบ นาทีก่อนที่จะลงเบอร์สามมันจะช่วยทำให้ผมเราแข็งแรงขึ้น ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งพอค่ะ ตัวที่สองนะคะเป็น olaplex เบอร์สาม Hair Perfector เราสามารถใช้ต่อจากเบอร์ศูนย์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องล้างเบอร์ศูนย์ออกนะคะ ตัวนี้จะช่วยซ่อมแซมโครงสร้างผมจากภายในทำให้ผมแข็งแรงขึ้น ใช้แค่อาทิตย์ละครั้ง ลงตั้งแต่หนังศีรษะจรดปลายผม หลังขวดจะบอกว่าให้หมักไว้ สิบ นาทีเป็น minimum นะคะ แต่รีวิวจากผู้ใช้งานจริงคือหมักนานๆไปได้เลยค่ะ สามถึงห้า ชั่วโมงหรือจะ leave on ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ ล้างออกด้วยแชมพูครีมนวดปกติได้เลยค่ะ พอเราอาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวเบอร์เจ็ด มันจะเป็น bonding oil มันจะช่วยปกป้องเส้นผมเราจากความร้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผมที่หนีบผม แล้วก็สามารถปกป้องความร้อนจากแสง ยู วี ได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นมันก็ยังสามารถเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมของเราได้ด้วย เราสามารถใช้ตอนที่ผมเปียกหมาดๆก็ได้ หรือว่าจะใช้ตอนผมแห้งเพื่อ touch up อีกทีก็ได้ค่ะ
Hey, I've seen your face before, and I can't help but wonder how I let you slip right out of my hands. Oh, shame on me, how could I forget to ask your name? I must have lost my head
โอเคสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ
somewhere yesterday.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
It was really nice to meet you.
บ๊ายบาย